โอเคข้างไขว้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 ปึ๊บบ้า โอเคบ้าบ้าบ้าต่อไปเป็นข้างเป็นข้าง
เห็นไหมซานเห็นไหมพี่ยืนซับเครื่องดีเลยเห็นป่ะ ไปเลยได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวต้องวงไหน เร็ว ใจเย็นๆเดี๋ยวผมแดกข้อ เสียไปคุยนะเออเร็วผมไม่เสียไม่เสียเลย ไอ้ตอนนี้ เขาเลยวัด
สามรอบ เท่าไหร่อ่ะ ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบเอ็ด สองสาม สี่ ห้า หกเจ็ด หนึ่งไม่เกี่ยว สองสาม
โอ้ยช่วยเพื่อนก่อนดิ การเรียกชื่อเลยที่เหลือก็แยกไปกับ
เร็วมาที่หน่อยหกสิบ เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ดถุงออกเรียกลุกขึ้นจะบิวของนู้นผมเรียกโลปึ๊บ หนึ่งปึ๊บลุก สองถุงออกปึ๊บ สามลุกมาปึ๊บ สี่มาปึ๊บ ห้าเร็วลุกปึ๊บ หกเร็ว เจ็ดสุดท้ายลุกปึ๊บ แปดเอ
ลมแรงจัง